เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน งานแม่บ้านนะคะ ล้างตู้เย็นค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องขนของออกก่อนนะคะ อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ เราต้องมาแยกดูว่า อันไหนที่หมดอายุแล้วก็ต้องเอาทิ้งนะคะ บางทีเอาใส่จนลืมนะคะทุกคน เอาใส่นานเกินจนลืมนะคะ นี้แบบ อย่างนี้ก็ต้องเอาออกไปล้างนะคะ ไปล้างเนาะ ขนออกก่อนค่ะ ใส่ตอนไหนบ้างก็ไม่รู้ เราควรจะล้างบ่อยๆนะคะ อันนี้ครีมค่ะทุกคน ครีม ครีมก็เอามาใส่ ครีมเอามาใส่แล้วก็ลืมนะคะ ดูค่ะ ครีมโสมนะคะ ลืม มาดูอีกทีโอ้ย มัน เป็นอย่างอื่นไปแล้ว อันนี้ก็ต้องเอาทิ้งนะคะ ทำความสะอาดค่ะ อะไรก็ไม่รู้ เจล อันนี้แม่เหมียวเตรียมน้ำมาเช็ดนะคะ นี่ ฟองไอ อะไรเขาเรียกว่าใย ใยบวบนะคะแม่เหมียวเอามาถูนู่นถูนี่นะคะ น้ำแม่เหมียวใส่ น้ำส้มสายชู และก็เบกกิ้งโซดานะคะ เพื่อจะ ล้างฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนะคะ เราจะเอามาเช็ดใน ในตรงที่เราเอาไปล้างไม่ได้นะ ทีนี้เราเอาไปล้างไม่ได้แล้วก็เอามาเช็ดอย่างนี้นะคะ เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ อืมต้องล้างใส่ไวเลยเนาะ นี่ก็ถือว่าโอเคในระดับนี้ค่ะ ในรอบหลายเดือนมากเลยนะคะ ทำความสะอาดค่ะทุกคน เอาออกหมดเลย อันนี้น้ำแข็ง อะไรน้ำแข็งแล้ว ยังไม่ ยังไม่ละลายนะคะ ต้องรออีก รอให้น้ำแข็งละลายก่อนนะคะ นี่เป็นเนื้อ เพราะว่า เอ่อ ฝา ฝาช่องฟิตของแม่เหมียวมัน มันพังนะคะ มันแตกนะคะ แม่เหมียวก็เลย ใช้แบบนี้เลย ตู้เย็น แบบ ยังไงอะ แบบประหยัดแบบ <laughs> จะว่ายังไง แบบสมถะเลย อันนี้เราก็ต้องเอาออกมาให้หมดเลยนะคะ แบบโกโลโกโซ <laughs> มัน แบบโกโลโกโซมากกว่านะคะ อันนี้จะเอาออกไปล้างทั้งหมดเลยนะคะ ออกไปล้างทั้งหมดเลย อันไหนเอาออกไปล้างได้แล้วก็เอาออกไปนะคะ อันไหนเอาออกไปล้างไม่ได้แล้วก็เอา เช็ดนะคะ เพราะว่า ใน ในตู้เย็นมันจะมีแบคทีเรียอะไรต่างๆนะ เราต้อง เราต้องเอ่อ ทำความสะอาดบ่อยๆ อุ้ยดูกล้วยสิคะ กล้วย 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 กล้วยพันปี กล้วยพันปีนะทุกคน อะไรไม่รู้อยู่ในนี้ มันก็ตั้งนานแล้ว อันไหนพอทิ้งก็ทิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นอ่า อันที่ ไม่ให้มันมีกลิ่นนะคะ ไอ้ที่ดับกลิ่นนะคะ ก่อน ก่อนดับกลิ่น ไม่ให้ ในนี้มีกลิ่นนะคะ นี่จะเป็นครีม ครีม ครีมก็จะใส่ต่างหาก ครีมทาหน้านะคะ แช่มาพันปีแล้วครีมทาหน้า ครีมทาหน้าพันปีนะคะ โอเค คลิปนี้จะยาวแล้ว แม่เหมียวขอไปทำงานต่อกันนะคะทุกคน อ่า ขอบคุณทุกคนที่มาทำความสะอาดตู้เย็นกับแม่เหมียวนะคะ ทุกคนก็ ทุกทุกอย่างคือคอนเทนต์เนาะ ทุกอย่างคือคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์ แล้วก็เนื้อหาของแม่เหมียวก็คือ มาล้างตู้เย็นค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปล้างให้มันเสร็จก่อนค่ะ